สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาถ่าย vlog กันนะครับ กับพี่ช่างโอนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลากเครื่องไป เดี๋ยวดูวิธีลากเครื่อง ช่างโอลากคนเดียว
โอ้โห นี่ไหวนะ
ไม่ไหว
เดียวเดียว
สีแดงๆนี้เขาเรียกว่าบาโท
โรบา
โทบา
ตลกก็เนี่ยคุณเนี่ยคุณไม่ใช่คนธรรมดาเนี่ย คุณต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่เลย
I was so upset, but you made it all better.
ไป บอกแล้วพี่เขาลากคนเดียวก็ไหว
โอ้โห ความจะหลุดก่อนนะดิ
I still feel your ghost inside my chest. No, we didn't learn
เดี๋ยวลำนี้มีบินนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็เลยต้องลากเครื่องไปที่ ลากไปไหนอะพี่ ฝั่งนู้นเหรอ
Try again.
นี่เราจะไป ใกล้ๆฝั่งโน้น อันนี้ก็เข็นมาจอดเรียบร้อยนะครับ ที่ ฝั่งสนามบินเบสโอเชียนนะครับ ลำนี้เครื่องไวรัสนะครับ
I was dreaming that we'd make it in the rearview. Our reflection.
นี่เรามีการติดกล้องนะครับให้ลูกค้าด้วย
ต้องเสริมใช่ไหม
ต้อง ใช่ครับ
เสริมก็เลยต้อง
แล้วก็เรามีนี่คือต่อกับ headset นะครับ เพื่อเอาเสียงเวลาเขาพูดคุยกันบน เวลาเขาบินอ่ะเขาพูดคุยกันเราจะได้ยินผ่าน GoPro ตัวนี้นะครับ แค่เอากุญแจลิ้นชักมาวางเนี่ย
ไม่ใช่โอ้โห คุณนี่ตลกตลอดเลยครับคุณครับ ตลกตลอดเลย
กุญแจ เครื่องนะครับกุญแจเครื่อง
But if you want, can we try again? We don't say goodbye the best. I still feel your ghost inside my chest. No, we didn't learn our lesson.
ทุกคนครับตอนนี้นะครับครูเบิ้มกำลังบินอยู่เห็นไหมครับ นี่อยู่นี้ low pass นะครับ low pass Low แปลว่าต่ำนะครับ pass ก็คือผ่าน มันประมาณว่าบินต่ำๆนะครับ บินผ่านแต่ว่าไม่แตะพื้นนะครับ ถ้าแตะพื้นแล้วก็บินต่อเขาเรียกว่า touch and go อันนี้เขาเรียกว่า low pass นะครับ
Try again. Oh yeah.
Try again.
ลำนี้นะครับ Foxtrot Foxtrot Bravo เมื่อกี้ได้บินพาลูกค้าไปบินนะครับ ก็ตอนนี้ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข็นกลับไปที่ hangar ฝั่งโน้นนะครับ ลงจอดฝั่งโน้น ฝั่ง Plane Flying Club นะครับ แล้วก็วิดีโอนี้นะครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ใครที่สนใจด้านการบินนะครับ ก็อย่าลืมติดตามในเพจ Plane Flying Club เรียนขับเครื่องบินนะครับ ติดตามในเพจได้เลย
You mine, we can hit rewind and treat each other right.